เดี๋ยวเราไป แต่งไทยถึงเก่านะโทรดูแล้วว่า
เป็นก็เก่านะ
ห้ามถ่ายก็แขนนะห้ามเห็นหน้ามันตัวหลัก
จ้า
ได้ตะกร้าใหญ่
ลำก่อน
เอาดังจุ๊บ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  เมื่อกลางวันก็มาดูดไหลอานี่จนน้ำลายเต็มเลย ดูเท้าดูเท้ารองเท้า จิกเลยเท้าจิก
มันนั่งไอ้นี่มันคล้ายๆว่ามันอิงได้แล้วมันนั่งตัวตรงได้แล้วก็ มันเหยียบเท้าได้อย่างเงี้ยเท้ามันก็ยันตัวนั้นของมันไว้อย่างเงี้ย
ยันนั่นยันนี่ไว้เนาะ
เออยันนั่นยันนี่
ไม่ว่าขนมไหน
ขนมพนะ
เอาจัดการเลย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ยังดีนะซื้อนะแล้วก็ไอ้ไข่เหี้ยไอ้ปะนี้ก็กินซะ
ไปเหี่ยว